สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง กรรมการวัดเพ็ญญาติ แฉกาโตะหลอกเบิกเงิน 6 แสน อ้างเอาไปปรับปรุงวัด กรรมการวัดเพ็ญญาติ แฉกาโตะหลอกเบิกเงิน 6 แสน อ้างเอาไปปรับปรุงวัด ที่แท้ใช้ปิดเรื่องผู้หญิง เผยเตรียมนำเงินมาคืนวันนี้ กรณีอดีตพระกาโตะระบุว่าใช้เงินส่วนตัว 600,000 บาทในการจ่ายให้กับสีกาตอง และเพื่อให้นักข่าวในการปิดข่าว โดยระบุว่าเป็นเงินส่วนตัวที่ได้จากการเทศน์สมัยที่ยังบวชเป็นพระอยู่นั้น วันที่ 4 พฤษภาคม 65 คณะกรรมการวัดเพ็ญญาติ ตำบลกะเปียด อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ออกมาเปิดเผยว่าช่วง 2 วัน ก่อนที่อดีตพระกาโตะจะลาสิกขา ได้มาขอเบิกเงินจากวัดเพ็ญญาติ 600,000 บาท โดยการเบิกเงินของวัดแต่ละครั้งจะมีคณะกรรมการทั้งหมด 3 คน และจะต้องมีการเซ็น 2 ใน 3 โดยอดีตพระกาโตะอ้างว่าจะเอาเงิน 600,000 ไปปรับปรุงอาสนะของวัดจึงเบิกให้ไป เพิ่งมารู้ข่าวว่าเบิกเงินให้ไปเนี่ยพระกาโตะสึกแล้วจะนำเงินจำนวนดังกล่าวไปให้สีกา ทั้งนี้อดีตพระกาโตะออกมายอมรับว่านำเงิน 600,000 บาทจ่ายให้กับสีกาตองเพื่อจบเรื่อง และนำมาให้กับคนกลางเพื่อเอาไปปิดนักข่าว โดยจะนำเงินจำนวนดังกล่าวมาคืนวัดในวันนี้ ขอขอบคุณข่าวจากข่าวสดฮะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปฮะ ขอบคุณครับ